อ่ะเรื่องกระจกกูต่อได้ยังอะ
ต่อเลย
อ่าได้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 
แต่เรื่องแต่เรื่องนี้มันสั้นเหี้ยๆเลยนะคือเออด้วยความที่
เออ
เออ
เป็นต่าง
เล่า
ไอ้สัตว์ด้วยความที่
เออไม่รู้
<laughs>
ด้วยความที่มันเป็นต่างจังหวัดใช่ไหมเวลาตกกลางคืนน่ะแม่งไฟน้อยมากๆเลยเว้ยต่อให้เป็นบ้านน่ะแล้วพวกกูอะอยู่เล่นกันดึกแล้วก็แบบเวลาเดินผ่านกระจกอะกูมักจะมองตลอดเลยแบบแล้วแบบมันมีอะไรให้แบบกูก็ชอบมองกระจกตลอดเวลาเลยเวลาเดินผ่านไปนู่นไปเนี่ยสักพักกูเดินผ่านใช่ไหมกูมองปุ๊บเชี่ยเหมือนกูเห็นอะไรวะกูก็เลยเดินกลับไปมองอีกครั้งกูก็ไม่เห็นอะไรนี่หว่าแต่พอแบบนั่งเล่นนานๆแถวๆแถวๆนั้นน่ะด้วยความที่กูเป็นเด็กกูนั่งเล่นหมากฮอสกับพี่สาวอยู่อะแล้วกูก็เลยแบบเชี่ยมันเหมือนมีอะไรจ้องกูอยู่ตลอดเวลากูก็เลยไม่ไหวไปนอนดีกว่าแล้วพี่กูที่เป็นญาติอะที่บอกว่าเกิดวันเดียวกับกูอะเขาก็เดินผ่านกระจกบานนั้นอะแล้วเขาก็บอกว่า
อืม อืม
กูเห็นว่ะ <chuckles> กูเห็นผู้หญิงยืนยืนจ้องพวกมึงเล่นอะไรกันอยู่อะอยู่ในกระจกอะอันนั้นคือเขามาเล่าหลังจากที่ผ่านวันนั้นไปแล้วไม่ได้เป็นแค่ญาติกูที่มาที่โคราชแต่ว่ามีญาติมีญาติอีกชุดหนึ่งที่มาด้วยแล้วก่อนกลับอะก็ก็ก็เลยกะว่าจะถ่ายรูปกันก่อนกลับกรุงเทพจะถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกหน่อยก็เลยไปข้างบ้านซึ่งไอ้ข้างบ้านอะมันจะเป็นไร่นาโล่งๆอะที่อนาคตเขาจะทำโรงสีอะเขาก็ถ่ายรูปเว้ยพอเช็ครูปอะแม่งมีเงาสองร่างอะเป็นเด็กอะยืนคุกเข่าอยู่ตรงแถวๆรูปอะอยู่ทางด้านซ้ายล่างของรูปแล้วก็ยิ้มมาให้
เห็นหวานเลย คุกเข่าด้วยเหรอ
เป็นแบบเป็นใช่ๆเป็นภาพแบบใสๆลางๆอะอยู่ในรูปนั้นน่ะอันนี้คือตอนกูไปโคราชตอนเด็กเลยสิ่งที่เจอแต่จริงนี่ผีผู้หญิงที่ยืนมองนี่มีประเด็นเยอะนะกูกับแม่งเนี่ยไอ้เหี้ยวันนั้นมันก็เลยเริ่มจากการที่เหมือนจะมีช่วงหนึ่งมั้งตอนช่วงปีหนึ่งปีสองเปล่าที่กูบ่นว่ากูฝันว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งชอบมาตามไล่ฆ่ากู
ใช่ใช่
เหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่กูมาบ่นอยู่ว่าแบบไอ้เชี่ยกูฝันถึงแม่งอีกแล้วไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเริ่มจากตรงนั้นแหละเว้ยแล้วก็จำได้ว่าตอนปหกอะกูฝันทันทีเลยว่ากูเข้าไปอยู่เหมือนกูติดเกาะอยู่กลางเกาะเกาะหนึ่งอะแบบรอบๆแม่งหุ้มไปด้วยน้ำแล้วก็พอเดินเข้าเกาะไปเรื่อยๆอะแบบเดินเข้าไปในใจกลางของเกาะมันเป็นป่ารอบๆด้านใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะมีบ้านหลังหนึ่งเว้ยเป็นบ้านตั้งอยู่โดดๆเดี่ยวๆอยู่ในนั้นเลยเว้ยกูเปิดเพลงแบบกูกูเริ่มบิวตัวเองละ
เฮ้ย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 คนเล่าเฮ้ย
แป๊บนึงขอเปิดเพลงก่อนเออแล้วเข้าไปนั้นใช่ไหมมันก็จะมีอ่ะคุณยายคุณยายเดินเดินออกมาถามว่าหนูหลงทางเหรอมาพักที่บ้านยายก่อนไหมเดี๋ยวยายไปเอาน้ำกับขนมมาให้ไปนั่งที่ห้องนั่งเล่นนะคือบ้านแบบ
โอ้ยหนุ่มยายหนุ่มยาย
คือคือบ้านแบบจินตนาการอะบ้านเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆใช่ไหมล่ะแล้วห้องที่กูเห็นน่ะมันจะมีแค่ห้องนั่งเล่นที่อยู่ซ้ายสุดแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงกลางขวาสุดคือห้องเก็บของยายบอกว่าไปนั่งห้องนั่งเล่นนะจะเข้าห้องน้ำก็ได้แต่อย่าเข้าห้องเก็บของเด็ดขาดอย่าเปิดประตูด้วยอะฮะเนี่ย
อืม เพราะฉะนั้นระดับอันแล้วเนี่ยอันก็จะไม่เข้าไป
เออถ้าเราไม่ขี้เสือกเรื่องจะไม่เกิดกูเดินเข้าไปเปิดประตูห้องเก็บของ
ขอบคุณมากน้องอัน
ใช่แล้วกูเห็นผู้หญิงนั่งคุกเข่าเหมือนกำลังแบบรำพึงรำพันอะไรสักอย่างอยู่แล้วเขาก็
อืม
หันออกมาเจอกูที่เปิดประตูไปหาเขาเชี่ยภาพแม่งภาพแม่ง
ร้องไห้เล็บยาวๆปะ
เอาไอ้เหี้ยมึงมาปีนี้อีกแล้วเออเออ
มันวิทย์ไอ้เหี้ย
ฮึ อือฮึ
เออ
เอา
อือ
เอาจริงเปล่า กูเล่าเองกู
กูรีบ
กูก็กลัวนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูรีบแหวกไง
เพราะว่า เพราะว่ากูเห็นภาพคนเดียวอะ มึงเก็ตเปล่า กูเห็นภาพอยู่คนเดียวไง
อืมเป็นภาพจำคนเดียว
เดี๋ยวช่วงนั้นริฟเฟอเรนมันดังปะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอา
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยนะหลายรอบแล้วไอ้สัสเตะออก
ยังไม่เลิกอะ
อืม
จากนี้ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิไอ้เหี้ยของคู่กันเรื่องจริงจังต้องมีคนขัด
เออ
เออ ๆ เขาเห็นเปล่า เขาหัน หันมาหากูอะ กูจะจินตนาการว่าเป็น Witch แล้วกัน โอเคนะ Witch <laughs> แล้วเขาก็ด้วยความที่
เจอแล้วตามน้ำไง
อ่า เกมผีอะเนาะ ก็วิ่งไล่กูเว้ยสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับกูคือห้องนั่งเล่น
อืม
กูต้องหนีไปที่ห้องนั่งเล่น แล้วท่าวิ่งแม่งน่ากลัวเหี้ย ๆ เลยไอ้สัส <chuckles> ท่าวิ่งสะพาน
อธิบายได้ท่าวิ่งด้วย
สะพานโค้งวิ่งอะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยคายออฟเฟีย
สำหรับ สำหรับเด็ก ป. หก อะ กูว่าก็น่ากลัวอยู่นะเว้ย <chuckles>
เออ
แล้วจากนั้นน่ะ ภาพก็ตัดจบตรงนั้นเลยเว้ย กูตื่นเลย แล้วแล้ว
อ๋อสะดุ้งตื่นเลยไม่มีภาคต่อโอเค
แล้ว แล้ว peak time ของมันคือกูตื่นตี สาม มึงจำช่วงเวลาตี สาม ไว้นะ เดี๋ยวกูจะไปต่อแล้ว เอ๊ย แต่ตื่นตี สาม ครั้งแรกอะ มีเสียงเคาะหน้าต่างดังก๊อกแค่ แค่รอบเดียว อะ แล้วก็ฝันต่อไปนี่มันออกแนวแฟนตาซีนิดหนึ่ง แต่กูไม่รู้ว่ามันโยงได้ไง แต่ว่ามันโยงได้ว่ะ เป็นฝัน แต่ช่วง ม.ต้น กูฝันบ่อยมากเลยนะ ม.ต้น ประมาณ ม. หนึ่ง ม. สอง เนี่ย กูฝันว่ากูตัวเล็กมาก ๆ อยู่ใน อยู่ในแบบทุ่งหญ้า
อยู่ในไห
ทุ่งหญ้าสักที่หนึ่งโล่งๆ
เจอไอ้เหี้ยกูโดนมิวแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูโดนมิวแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรของมึงไอ้สัส
ไห ไหทองคำ
แหวกแหวกไงแหวกไงไอ้เหี้ยแบบพล็อตเรื่องมันเดิมๆอ่ะ
เดี๋ยวกูจะยัดมึงลงไห อีเด็กเหี้ย
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ แล้วด้วยความที่แบบว่าอยู่ ๆ เราก็ spawn มาอยู่จุดเนี้ย กูต้องสำรวจเปล่าวะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน กูก็เดินสำรวจไป กูเจอฝูงผึ้งเว้ย ฝูงต่อหรือฝูงผึ้งเนี่ยแหละ กูแยกไม่ออกไอ้เหี้ย แม่งรุมจะแทงกูอะ แบบจะเอาเหล็กในมาทิ่มกูอะ กูก็เลยวิ่งหนีไปที่ขอบหน้าผา กูหนีไม่รอด กูโดนแทงตาย ตัวพองทะลุแตกระเบิด แตกเป็น Boomer เลยมึง <chuckles> โอเค กูฉีกกูฉีกให้เลยนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยแล้ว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 บอกกูแม่งแหวกนะไอ้เหี้ย
นั่นแหละ แล้วจากนั้นกูตื่นเว้ย อันนี้เวลาเปลี่ยนนะ ตี สอง ตี สองสามสิบ กว่า ๆ แต่มีเสียงเคาะประตูนะ แล้วก็มาช่วงเวลาตอน กูจำแม่นเลย ไอ้เชี่ยเนี่ย ม. สาม ไอ้สัส ม. สาม กูฝันอยู่อยู่ในโรงเรียนม.ต้น
ไอ้ผีเนี่ยมสาม
เอ๊ย ฝันกูยังไม่จบ <chuckles>
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนแบบแง้มหูมาฟังอะแล้วแบบไอ้เหี้ยถึงไหนแล้ววะ
กูอยู่ในโรงเรียน ม.ต้น ซึ่งในโรงเรียน ม.ต้น ของกูมันเป็นพื้นหินอ่อนเสีย เสียส่วนใหญ่ แล้วมันก็ แต่จริง ๆ อะสภาพอาคารน่ะรู้สึกว่ามันจะบิดเบี้ยวแปลก ๆ เออ นั่นแหละ กูฝันอยู่ที่ว่ากูอยู่ในโรงเรียนตัวเอง แล้วกูอยู่ ม. สาม แต่มันมีตึก สอง ตึกอะอยู่ข้างกัน แต่มันมีสะพานเชื่อม แต่จริง ๆ อะแม่งไม่มีนะไอ้สัส มันมีสะพานเชื่อมอยู่ในนั้น กูก็เลยเดินเชื่อมไป แม่งเป็นห้อง ม. หก ทับเหี้ยอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้ แล้วกูก็เปิดประตูเข้าไปเว้ย คือเป็นสภาพแบบพี่ ๆ เขากำลังเรียนกันอยู่ แต่พอกูเปิดประตูเข้าไปอะ ทุกสายตาจับจ้องมาที่กูอะ แล้วเงียบสัสเลยอะ ไอ้ข้างหลังห้องอะมันเหมือนมีประตูเก็บของอยู่ในนั้น กูก็เลยเดินไปเปิด ไม่มีอะไร แต่ว่าสายตาของคนในห้องอะแม่งมองตามกูทุกฝีก้าวเลยเว้ย กูก็เลย โอเค เดินออก เดินออกจากห้อง ออกไป ไอ้ระหว่างโถงทางเดินอะ มันมี ป้ายป้ายหนึ่ง มีรูปรูปหนึ่งติดเอาไว้ เป็นรูป กูไม่รู้ กูไม่เห็นรูปร่าง แต่นั่นแหละมันเป็นรูปคน แล้วก็ข้างล่างอะเขียน เขียนป้ายว่าเสียชีวิตวันที่นี่ ๆ ๆ ๆ เป็นผู้ชาย นี่ ๆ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  ทำไอ้นี่มาก่อน นี่ ๆ นั่นน่ะ คือเหมือนบอกชีวประหยัดประวัติของคนที่เสียชีวิตอะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งกูจำไม่ได้กูจำได้แค่ว่าผู้ชายอายุ
อ่าก็เหมือนกัน
ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิต ณ ที่นี้ อะไรประมาณนั้น กูจำได้แค่นี้ คือไม่ใช่จำได้แค่นี้ มันขึ้นมาให้อา กูอ่านแค่นี้ แล้วจากนั้นกูเห็นสิ่งนั้นกูตื่นเลยเว้ย ตี สาม เหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เวลาตี สาม เหมือนเดิม แต่ไม่มีเสียงอะไรรอบด้าน แต่ตื่นมาตี สาม เหมือนเดิม และกูนอนต่อไม่ได้ด้วยเวลาฝันอะไรพวกเนี้ย กูต้องอยู่ยัน หก โมงอะ
อืมมันนอนต่อยาก
แล้วก็
นี่
อีกฝันหนึ่งก็คือ
ฝันฝันลูปกูก็เป็นนะเว้ยไอออมมันคือวันไหนวะ
ใช่
เฮียวันไปกินพิซซ่าบ้านการอะไอ้เหี้ย
เออวันเมื่อกี้ไม่ทราบบ้านการเว้ยกูฝันลูปเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรื่องผีแต่ลูปเหมือนกันเข้าใจเข้าใจ feel อยู่
เออ แล้วพอช่วง ม.ปลายปุ๊บ ก็จะมีฝันฝันหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวนะ มัน อ๋อ ใช่ ๆ ๆ มันคือฝันนี้ เชี่ย กู ฝันกูจำเยอะมากเลยไอ้สัตว์เออ
เฮ้ยมึงจำได้ไงวะไอ้เหี้ย
มึง ปกติคนเราจำฝันไม่ได้หรอกนะ แต่กูอะจำได้ แค่เรื่อง
ใช่
เอาเรื่อง
นี้ด้วยนะ
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันฝังใจมันจำได้
ไอ้เหี้ย กูกูก็ปักธงแบบฝังใจว่าเรื่องนี้กูจะจำให้ได้ไอ้เหี้ยสองวันต่อมาอะไรนะมึงทำได้ไงอ่ะเก่งไอ้เหี้ย
แล้วประมาณ แล้วมันตอน ม.ปลายอะ กูฝันว่ากูไปโคราช กูฝันว่ากูไปโคราช กูจะไปเยี่ยมญาติ จะไปเยี่ยมพี่สาว คือกูสนิทกับพี่สาวมาก ๆ เลยเว้ย แล้วระหว่างทางอะ ก็คือแบบก่อนถึงก็เลยแบบจอดแวะร้านกินข้าวกันสักพักเว้ย แล้วจากนั้นก็เดินทางกันต่อ ไอ้ร้านกินข้าวเนี่ยก็เป็นจุดพ็อยนต์เหมือนกันนะ กูก็เดินทางกันต่อจนถึงบ้านญาติ เขาก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งเว้ย คืออยู่ ๆ ก็โผล่มาได้ไงไม่รู้ พี่สาวกูนำเสนอว่าเป็นห้องของเขาเอง กูก็โอเค มีห้องเมื่อไรไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ชวนกูไปนอนที่นั่น กูก็ไป สักพักกูนึกได้ว่ากูลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านข้าวที่แวะ ก็เลยจะให้พี่สาวอะพาขับมอไซค์ไปเอาโทรศัพท์ให้หน่อย แต่ตอนนั้นเป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะ ประมาณสัก feel like ประมาณ หก โมงอะ ประมาณ หก โมงเย็นอะ อา ก็พี่สาวก็แบบพาขี่มอไซค์ไปเอาโทรศัพท์ที่ร้าน พอเอาโทรศัพท์เสร็จก็ ก็กลับ ใช่ไหม คือด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดอะ รอบด้านมันจะเป็นป่ามืด ๆ แล้วด้วยความที่มันมืดแล้วอะ แม่งไม่มีไฟ ใช่ครับ มันมีตัวอะไรวิ่งตามมาอยู่ข้างหลัง
เหี้ย
มันก็คือผีผู้หญิงคนนั้นที่เจอตอนฝันแรกเว้ย
เออ
ที่วิ่งท่าสะพานโค้งอะ
อุ้ยทำไมเวลาแบบเหมือนเราฝังใจแต่เด็กว่าแบบว่าแบบเวลาออกต่างจังหวัดหรือแบบอะไรที่แบบต่อให้เป็นจินตนาการหรือฝันออกเวลาอยู่เหมือนเหมือนต่างจังหวัดอะมันจะต้องแบบมีเรื่องผีเข้ามาเกี่ยวอะกูไม่เชิงเว้ยแต่กูอะเหมือนตอนตอนนั้นเหมือนกูจะโดนแล้วกูนัตตี้ไปเที่ยวชัยภูมิกับเพื่อนไอ้เหี้ยที่บ้านกูนี่แบบว่าขับรถไกลครั้งแรกแล้วกูเป็นแล้วแล้วกูเป็นคนขับรถค่ะเขาจะเอารถกูไปเสร็จปุ๊บเว้ยขับออกไปได้จากกรุงเทพไปชัยภูมิมันห้าร้อยโลแล้วกูออกกรุงอะตอนห้าโมงเย็นเนี่ยกว่าจะถึงนู่นมันห้าทุ่มใช่ป่ะแต่คราวเนี้ยทางด่วนอะเข้าเข้าเขาเรียกว่าอะไรเข้าตัวเมืองอะมันจะมีเส้นที่แบบว่ามันต้องเลี้ยวเข้าไปแบบเหมือนฉีกออกมาใช่ป่ะแล้วแรกมันก็มีไฟมีรถแล้วพอแบบมันเริ่ม
อือฮึ ทางต่างจังหวัดเป็นอย่างงี้ตลอดเลยเว้ย
เออแล้วพอมันเริ่มลึกไปเรื่อยๆอ่ะคือคือบ้านกูอ่ะปลูกฝังเรื่องเขาเรียกอะไรนะเรื่องหลอกเด็กอ่ะมันคือความระวังตัวแต่แบบว่ามองมองมันมันมันเหมือนเรื่องหลอกเด็กใช่ป่ะไอ้อันนั้นอ่ะพอโตขึ้นมากูเริ่มไม่เชื่อเว้ยพอขับไปได้สักพักหนึ่งอ่ะพอทางมันเริ่มเปี่ยวใช่ป่ะเริ่มเริ่มเริ่มฉีกมันลึกลึกเข้าไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันเริ่มฉีกมันไม่มีรถสวนไม่มีไฟข้างทางแล้วเป็นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ยังแม่ไฟแบบมึงเปิดไฟหน้าบ้านกันหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยแล้วขับไปสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่าไอ้แม่มันโล่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ยใจกูก็เริ่มวิวๆมันจะโดนเหรอวะไอ้เหี้ยมันจะเป็นไม่ได้เหรอคือกูไม่ได้แบบเป็นคน
แรก ๆจะมีไฟ หลัง ๆจะไม่ค่อยมี กูว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกมากกว่าเปล่า
อ่ะ
มันคือความรู้สึก
ใช่ไหม เออพอเสร็จปุ๊บเว้ยคือกูไปกับเพื่อนติดรถไปด้วยคนนึงแล้วก็มันคอโทรศัพท์คุยกับเพื่อนมันอีกคนนึงเท่ากับว่ามีในรถสามคนสองคนครึ่งขับไปสักพักนึงแล้วกูแบบกำลังคิดคิดอยู่ในใจว่าเฮียทางนี้แม่งบรรยากาศแม่งให้ว่ะเฮียหรือกูจะโดนแล้ววะอย่างน้อยแบบกูคนขับรถอ่ะเพราะไอ้เพื่อนกูมันก็คงไม่มองทางอยู่แล้วแม่ไอ้เฮียกูจะโดนวะสักพักนึงเว้ยขับไปมันมันเป็นความเร็วระดับที่แบบว่าสายตามันโฟกัสแต่หน้ารถแต่ไอ้สิ่งที่มันผ่านไปข้างๆอ่ะมันโฟกัสแบบแป๊บเดียวอ่ะมันมันรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างทางใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่สามารถโฟกัสได้แบบว่าตาก็ต้องมองทางอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเหมือนขับรถในที่มืดเปลี่ยวๆความเร็วหกสิบประมาณนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเว้ยกูขับไปอ่ะเฮียกูว่ามันจะต้องโดนสักทีว่ะแล้วสักพักนึงผ่านผ่านไปห้านาทีกูเห็นไอ้เห็นเห็นขาวๆอ่ะผ่านหน้ากูอ่ะปุ๊บแต่ว่าที่กูเห็นอ่ะมันแค่ครึ่งตัวไอ้เหี้ยมันไม่มีทางไปไม่ได้เว้ยคือแบบอย่างน้อยมึงเดินแบบมึงเดินมากับเพื่อนต้องเปิดไฟบ้างแหละเพราะทางข้างทางมันมัน
เปลี่ยวใช่
confirm ว่ามันไม่หนึ่งมันไม่มีบ้านมองไปมันมองไม่เห็นบ้านเว้ยสองแล้วแบบไฟข้างทางไม่มีเลยไฟจากบ้านอ่ะก็ไม่มีไม่มีบ้านริมถนนเลยกูแบบแม่กูยังไม่ทักเพื่อนสักพักหนึ่งกูก็เริ่มขับช้าลงใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดกูเลยแบบมันมันจะใช่จริงๆหรอวะกูเลยขับช้าลงขับไปได้อีกแป๊บหนึ่งประมาณสองนาทีเจออีกไอ้เหี้ยกูว่าแปลกๆละคราวเนี้ยขับไปไม่ไม่ไม่ต้องนาทีอ่ะขับไปอีกสิบวิอ่ะเจอเป็นดงเลยไอ้เหี้ยคุณลองเสื้อไอ้เหี้ยกูยังโกรธอ่ะกูแบบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าสไอ้เหี้ยกูขอร้องล่ะมึงช่วยขับกลับไปทางเดิมได้ป่ะขากลับอ่ะแบบอันเนี้ยเส้นอะไรเส้นนี้เส้นอะไรมึงจำได้ไหมแบบแบบกูขับแบบจากจากตอนนั้นอ่ะขับหกสิบใช่ป่ะกูขับชะลอเหลือประมาณสี่สิบแล้วพอกูเจอไอ้ไอ้เกาะรอบสุดท้ายอ่ะกูขับเหลือประมาณเกือบยี่สิบอ่ะแบบช้ามากเลยกูแบบพอเจอรอบสองกูเริ่มทักเพื่อนกูแล้วไอ้บาสมึงมองทางเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกู เอานะเออมึงช่วยกูมองทางหน่อยไอ้เหี้ยพอเจอหุ่นรองเสื้อเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยกูยังโกรธไอ้บาสมึงจำเส้นนี้ได้ป่ะที่เราขับมากูขอขากลับกูขอกูขอดูไอ้บ้านหน้าบ้านไอ้เหี้ยนั่นหน่อยดิใครแม่งเอามาตั้งวะไอ้สัตว์แม่งตั้งอย่างเหมือนน่ะแล้วแม่งตั้งแบบครึ่งตัวนะเว้ยแบบครึ่งตัวบนไม่พอไม่มีหัวไม่มีแขนบางตัวมีแขนแต่น้อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แล้วแม่ง
ตั้งใจไอ้สัส
แล้วมันตั้งแบบว่าครึ่งตัวด้านหน้าด้านหลังแบบโพรงอ่ะเข้าใจปะกูโดนแบบนั้นยี่กูแบบเยันแม่กูยังโกรธอ่ะกูแบบไอ้บ้าขอร้องลาขากลับอ่ะถ้ามึงกลับกับกูเข้ากรุงเทพอ่ะกูขอขับเส้นนี้กูอยากดูบ้านไอ้เหี้ยเนี่ยสักทีว่ะไอ้เหี้ย
อยากเห็นดาวจริง
กูพูด กูพูดเล่าเรื่องก่อนนะเนี่ยไปเพื่อนบอกไอ้วินมึงตลกแล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีไม่มีพ่อมึงกูเห็นมาสามรอบแล้วไอ้เหี้ยกูจงใจมองเลยนะเว้ยกูยังโกรธอ่ะไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยตรงนั้นอ่ะ
<laughs>
กูไม่รู้ด้วยซ้ำแม่งเป็นใครอะแต่แบบไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่กูขอเห็นหน้าเห็นบ้านก็ได้ไอ้เหี้ยหน้าตาบ้านมึงเป็นยังไงไอ้เหี้ย
โกรธอะ ไอ้เหี้ย
มึงต้องเป็นคนแบบไหนเอาหุ่นรองเสื้อมาตั้งแบบนี้มึงต้องสร้างบ้านยังไงวะไอ้เหี้ยแบบแม่ขอดูฐานะหน่อยดิเข้าใจว่าแบบแบบเกิดมาตั้งแต่เล็กไม่เคยเจอเลยเว้ยคือแบบไอ้เหี้ยเรื่องปลูกฝังแต่เด็กเมื่อเล็กๆกูกลัวมากจนกระทั่งกูเริ่มแยกแยะได้แต่กูว่าไม่ได้ลบหลู่นะแต่แบบมันจะโดนจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ยขับออกนอกกรุงขับแบบไกลๆอ่ะครึ่งพันโลอ่ะไอ้เหี้ยแบบไปข้างนอกอ่ะแบบแม่งจะถึงบ้านเพื่อนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเจออีกแล้วทางแม่งอย่างให้อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย Feel like สัส
กูยังโกรธอ่ะไอ้เหี้ยแบบกูแบบไอ้ไอ้ขับแบบเจอรอบสามกูโกรธจริงนะเว้ยที่แบบกู confirm แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งหุ่นรองเสื้อตลกกวะไอ้เหี้ยกูเห็นสองรอบรอบแรกอ่ะมันเห็นใช่ป่ะแบบบุ๊บอ่ะความเร็วหกสิบอ่ะขับกลางคืนอ่ะข้างๆแม่ป่ามืดแบบมืด confirm มืดอ่ะแบบมองแบบแบบเวิ้งว้างอ่ะแม่งแม่งไม่มีไฟเลยเว้ยไอ้เหี้ยเจอรอบนึงไอ้เหี้ยมันจะมาเดินคนเดียวเปลี่ยวๆกลางคืนเหรอวะไอ้เหี้ยไม่น่าใช่แล้วไอ้แม่แล้วแม่งลอยมาครึ่งตัวกูเห็นอ่ะต่อต่อต่อไอ้เหี้ย
อันโดนแหวกมิติเข้าฝันมา ตัวเดิมรอบสองทำไงต่อนะ
ฮะ ยังไงนะ?
ไอตอนที่เหมือนอันเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แล้วโดนไอ้ผีขาประจำแหวกมิติมาผ่าแล้วไงต่อ
อ๋อ ๆๆไอ้กำลัง กกำลังไล่ ระหว่างที่กูกำลังนั่งรถกับพี่อยู่ ใช่ไหมล่ะ แล้วคราวเนี้ยที่ที่ปลอดภัยคือ ร เราต้องรีบกลับบ้านเว้ย ก็เลยรีบ
อืม
รีบแว้นมอเตอร์ไซค์กันกลับบ้าน ก็เลยแบบไปเข้าห้อง ไอ้ห้องที่เพิ่งสร้างใหม่ไง ห้องนอน มันเป็นห้องนอน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไงวะ เหมือนเอาผ้าห่มปูกับพื้นนอนอะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แล้วมันก็ตามเข้ามาในห้องเว้ย ฆ่าพี่สาวกู แล้วก็ชี้หน้ากูว่า "มึงระวังตัวเอาไว้"
เขาเป็นห่วงอะ
เออ
เออ จริง แล้วจากนั้นกู กูตื่นเลย เชี่ย อันนี้กูจำได้ไอ้สัตว์ว่าตี ตี สามสี่สิบ กว่า แล้วก็มีขูด เป็นเสียงขูดประตูตอนตื่นแบบ ขืด ๆ ๆ อะ เหมือนเอาเล็บขูด แล้วก็อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นอีกฝันหนึ่งที่ อันนี้กูไม่ได้ฝันเองนะ พี่สาวกูอะฝัน เขามาเล่าให้กูฟังว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอะมาถามหากูจากเขาว่าแบบอยู่ไหน ว่าแบบกูอยู่ที่ไหน กูอยู่ตรงไหน บอกมา กูจะไปหามัน มันมียายคนหนึ่งแบบมาช่วยชี้ว่าอยู่ตรงนู้น แต่ก็คือแบบอารมณ์แบบช่วยชี้ผิดทาง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อา ๆ อยู่ตรงนู้น แล้วก็ไปได้แล้ว ที่กูเล่าให้ฟังมาแค่นี้แล้วแล้ว
แล้วสรุปต้องทำบุญให้ใครระหว่างผีที่ไล่กับผีที่ช่วยมึง
ฮะ ไม่รู้ แต่อันเนี้ยกูจำเหตุการณ์ได้ แต่กู แต่กูไม่รู้ว่าตัวเองฝันหรือเปล่านะ ก็คือ
อ้าว ไม่แน่ใจด้วย
อ้าว
เออใช่ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าฝันหรือตื่นอยู่ อันนี้กูไม่แน่ใจจริง ๆ นะ กูจำอะไรไม่ได้เลย กูจำ กูจำได้แค่คำพูดกับการชี้หน้าของเขา คือผู้หญิงคนนั้นน่ะมาชี้หน้ากู แล้วก็บอกว่า "กูขอสาปแช่งให้มึงไม่ตายดี มึงอยู่ไม่ถึง ยี่สิบ แน่
ฮ่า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 
ตอนนี้เลยมาเท่าไหร่ละ
กู ยี่สิบสอง
วาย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 
แล้ว
เออไอ้คำภาวนามึงแม่งไม่เป็นผลนะ
วายมึงวายแพ้วายแพ้
น้ำหนักไม่พอ
แล้วก็ แล้วก็ในปีที่ ยี่สิบ อะ ในปีที่อายุ ยี่สิบ อะ กูฝันเว้ยว่า มันคือการที่ฝันเห็นตัวเองนอนอยู่ในห้องอะ แบบเหมือนกูลุกออกมาแล้วเจอแบบเจอตัวเองนอนอะ
อ่าเห็นตัวเอง
ใช่ กูเห็นตัวเองนอน แล้วกูแบบกูเดินไปรอบห้องที่ตัวเองนอนเลย
ด็อกเตอร์สเต็ง
กูรู้ตัวว่าตัวเองฝัน แต่กูตื่นไม่ได้
เฮียนี้เจ๋ง
แย่ตรงเนี้ย
กูออกจากห้องไม่ได้ด้วย
ไม่เจ๋งไง
แล้วเหมือนกูพยายามติดต่อกับคนข้างนอกว่าแบบช่วยกูด้วย กูตื่นเองไม่ได้ ก็มี อ่า อะไรวะคนก็มีคนที่บ้านเปิดประตูมา
เห็นฟิลผีอ่ะ
เห็นกูนอนอยู่ คิดว่ากูยังไม่ตื่น ก็เลยเอาเชอรีนอะ หมาอะ มาปลุก มันก็ขึ้นมาเลีย ๆ แต่เหมือนว่ากูไม่รู้สึก กูไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยนะ
ลึกลึกอันนี้ลึก
เออ กูไม่รู้สึกเหี้ยเลยนะ จำได้ว่าแบบกูเครียดมากอะ แล้วแบบกูจะทำไงให้ตัวเองตื่นดีอะ คือแบบกูรู้ตัวทุกอย่างอะตอนนั้นอะ สิ่งที่ทำอย่างแรกก็คือกูเอาหัวโขกกำแพง กูพยายามโขกไปเรื่อย ๆ อะ
ตื่นมาโนจริง
อ้าว
เอา เอาหัวโขกกำแพงไปเรื่อย ๆ จน จน จนกว่ากูจะรู้สึกตัว จนกว่ากูจะตื่น กูจำได้ว่ากูโขกนานมากอะ แล้วกูก็ตื่นขึ้นมา เหนื่อยชิบหายเลย พอตื่น ตื่นขึ้นมาจำได้ว่าแบบเหงื่อซกสัสเลย แล้วโคตรเหนื่อยอะ ไอ้เหี้ย
สรุปเชอรินได้อยู่บนตัวจริงไหม
ไม่อยู่ไม่มีอะไรเข้ามาในห้องกูเลย
แต่มันไม่ใช่ ถ้าเข้ามาคือมันจะเป็นมันจะกลายว่าเป็นผีอำแทน
อา ใช่ ๆ ไม่มีอะไรเข้ามาในห้องกูเลย กูแค่ฝันเห็นตัวเองเฉย ๆ แล้วกูตื่นไม่ได้เฉย ๆ แค่นั้น จำได้ว่าแบบมันเป็นครั้งแรกที่กูลองหยิกตัวเองในฝันแล้วกูไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยอะ มันก็เลยมีแรงแบบทำเหี้ยอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวเองตื่น ตื่นได้ทันที แล้วก็ไอ้ล่าสุดหมาด ๆ เลย ไอ้ตอนที่ก่อนที่เราจะไปเดินงานเกษตรแฟร์กันด้วยกันน่ะ เหมือนตอนนั้นก็ไปเดินกับมึงด้วยนะซากิ แล้ว แล้วกูก็ทักว่าไอ้บ่อน้ำตรงเนี้ย กูว่ากูฝันเห็นนะ
อืม
ไอ้ตอนระหว่างจะเดินกลับ ระหว่างที่ ที่จะแยกว่าเรา เราจะกลับเสนาหรือเราจะกลับตรงเกษตรดีอะ
จำได้
แล้วกูทักมึงว่า "ไอ้มึง ไอ้บ่อน้ำตรงเนี้ย กูว่ากูเคยฝันเห็นอะไรบางอย่าง"
ไม่ถึงไอ้ฝั่งด้านข้างใช่ไหมไม่ได้ฝั่งข้างในกลาง
ใช่ ๆดด้านซ้าย ด้านซ้าย ในมอเนี่ยแหละ
จำได้
กูฝันว่า ก่อน
อ๋อที่ฝันว่าตกไปนั่นนะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ฝันว่าตก หมายถึงว่าเห็นคนน่ะพยายามที่จะฆ่าตัวตายในน้ำ
อ๋อเออเออใครอะไรสักอย่างโดดน้ำอะจำได้แค่นั้น
ใช่ ๆ แล้วเหมือนพอวันนั้นพ้นผ่านไป ไอ้เหี้ยแม่งมีข่าวเด็กฆ่าตัวตายจริง
เฮ้ยเอาแล้วว่ะกอบกู้โลกใบนี้ไว้
อืม
กอบกู้เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัส กอบกู้ตัวเองเถอะ
ช่วยโลกใบนี้ไว้
<chuckles>
เจ้มึงดูคำพูดกูแบบผีข้างหลังกูแบบเย็ดแม่สักวันมึงต้องโดนดีเฮีย
เออเดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว จบแล้ว จบแล้ว
ไอ้ฝันที่แบบว่าตัวเองเหมือนฝันรูปอ่ะกูก็มีนะเว้ยเฮียปัญญาอ่อนจัดอ่ะแต่แบบไอ้เฮียแต่ของกูมันต่างกันตรงที่ว่าของกูแม่งหิวอะดิเฮียตอนนั้นอะ
กินข้าวเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮียของกูคือวันไอ้ขวัญ
ไอ้วินไม่มีผีนะขวัญ
ไม่มีผีไม่มีผีไม่มีผีคือไอ้วันที่ไปกินพิซซ่าบ้านกันอ่ะก่อนวันนัดอ่ะ
เหี้ย มันปิดหู What the fuck
มึงมึงฟังกูก่อนแล้วมึงจะรู้ว่ามันไม่มีผีเว้ย
มันไม่ใช่ผีไอ้เนี่ยมันแค่พูดเรื่องฝันที่มันวนมันวนเฉยๆฝันพี่ดิกอนาคตอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยพีนี่โคตรปัญญาอ่อนอ่ะกูยังโกรธตัวเองอ่ะแบบโกรธตัวเองในฝันมากอ่ะไอ้เหี้ยหยุดดิไอ้เหี้ยกูจะไปแดกพิซซ่าสด
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูฝันว่าแล้วแบบแบบคุยกับไอ้การว่าเออเดี๋ยวกูไปกินวันเสาร์นี้นะวางแผนเลยแบบตอนช่วงสิบเอ็ดโมงมั้งแบบสิบเอ็ดโมงกูต้องถึงบ้านการอะประมาณนั้นอ่ะก็คือตอนนั้นนอนนอนตั้งนาฬิกาปลุกไว้ของกูนอนแบบนอนน้อยจัดเลยมันประมาณว่านอนมันต้องตื่นของของกูเดินทางชั่วโมงนึงไงแบบเตรียมตัวอีกครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะว่าแบบอัพจะธุระส่วนตัวกูเลยแบบนอนตอนประมาณตีสี่ครึ่งได้มั้งตั้งนาฬิกาปลุกตื่นประมาณเก้าโมงสี่สิบมั้งนับง่ายๆสมมติว่าตั้งเวลาสิบโมงแล้วกันกูนอนสะดุ้งตื่นอะสะดุ้งตื่นแบบตื่นจริงๆนะเว้ยตื่นจริงๆคือตอนก่อนนาฬิกาปลุกครึ่งชั่วโมงอะไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ถึงเวลารู้ตัวว่าตัวเองนอนน้อยเว้ยก็เลยนอนต่อคราวเนี้ยพอแบบสะดุ้งตื่นอีกทีนึงเช็คนาฬิกามันคือประมาณเที่ยงแล้วไอ้เหี้ยกูต้องลุกแล้วว่ะแต่กูรู้สึกว่าตัวเองมันหนักอะเข้าใจปะหนักมากอะ
แปลก ๆ
อืม
แบบลุกไม่ขึ้นอะไอ้เหี้ยแม่งลุกไม่ขึ้นว่ะแบบแบบแบบฟุบหลับไปทีนึงแบบไอ้เหี้ยขอห้าแบบขอห้านาทีอะให้ร่างกายมันฟื้นอะเพราะแบบนอนน้อยอะเออก็เลยแบบอ่ะนอนต่อตื่นมาอีกทีนึงกูเช็คเวลาเวลาแม่งย้อนกลับเว้ยเวลามันย้อนกลับไปตอนเก้าโมงเก้าโมงกว่าๆก่อนเวลาปลุก
ฝันว่าตื่นสิบเอ็ดโมง
ไม่ก่อนเวลาปลุกก่อนเวลาปลุกประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแต่ว่ามานั่งดูวันไอ้เหี้ยมันเลยวันนัดไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยอะไรอ่ะแล้วก็ตัวเองแม่งลุกไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยแบบกูพยายามตื่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยตื่นกูว่ามันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยคนเหี้ยนอนเกินนอนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยไม่มีเหี้ยอะไรวะกูแบบยังไม่ได้ทำอะไรกูแบบขอนอนต่อห้านาทีมันจะไปยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไงวะไม่ได้ขอนอนต่อเว้ยไอ้เหี้ยตื่นเว้ยไอ้เหี้ยร่างกายมันหนักมันตื่นไม่ได้อ่ะก็นอนต่อพอตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะอ่ะถึงเวลาปลุกสิบโมงอ่ะลุกไม่ขึ้นน็อกไอ้เหี้ยอยู่แบบหัวแม่งก็ลงไปหนักอ่ะแบบลงหมอนไปอีกอ่ะแล้วก็ตื่นจริงๆเว้ยตอนนาฬิกาปลุกพอดีอะแล้วแบบอะไรอ่ะกูเป็นอะไร
<chuckles> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน
ลูปน่าส้นตีน
Yes
ไอ้เหี้ยมันลูปจริงกูแบบยันแม่คือมันไอ้เหี้ยมันมันหายไปวันหนึ่งเลยนะเว้ยแล้วแบบทั้งตื่นก่อนเวลาแบบตื่นจริงอ่ะก่อนเวลาเว้ยแล้วก็ตื่นอีกทีคือเลยเวลาไปแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะแล้วก็มาตื่นก่อนเวลาปลุกแต่เป็นอีกวันหนึ่งอ่ะแล้วกูยังโกรธอ่ะไอ้เหี้ย
เออเรา
ไอ้เหี้ยพิซซ่าถาดเดียวอ่ะอะไรวะสด
ไม่แล้ววันนั้นอะ
มึงอยากกินพิซซาขนาดนั้นเลยเหรอ?
ไม่แล้ววันนั้นอะไอวินมันมีสอบ
โอ้โฮ
เออเออใช่ใช่ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วว่าทำไมกูถึงแบบต้องตื่นก่อนเว้ยกูรู้กูวันนั้นวันนั้นมีสอบแล้วกูแบบกูไม่อยากไปสอบย้อนหลังเลยแบบคือเข้าใจปะกูแบบสอบกับเพื่อนมันมีกำลังใจในการสอบกูแบบเกิดมากูไม่เคยแบบไปสอบย้อนอ่ะแบบ
กูก็ไม่เคยจนตั้งกูเป็นโควิดอ่ะ
แล้วแบบวันนั้นแบบกูตาลีตาเหลือกจัดอะไอ้เหี้ยกูกูจำไม่ได้ว่าวันนั้นแบบกูรู้แค่ว่ามันคือไอ้วันฝันฝันวนลูปไอเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็ไปมันมันสองเหตุการณ์เนี่ยแบบเหตุการณ์แรกมันมันสำคัญเว้ยแต่เหตุการณ์สองมันไม่มันไม่ค่อยสำคัญแต่กูรู้ว่าคือมันวันนั้นอะเออเล่าให้ออมฟังเว้ยแกกัดกันกูว่าเฮ้ยมันฝันโคตรปัญญาอ่อนไหนอะเอาหมดแล้วครับ
ไอ้เหี้ย ของกูจบไปนานแล้ว มันมีอยู่แค่นั้นแหละ
เออไม่มีอะไรแค่นี้ชอบปิดหูโอเวอร์ว่ะ
เออหลอนนี่ไม่หรอกไอ้ผีปิดไมค์แม่งให้ให้แม่งรู้สึกอยู่คนเดียวแม่งจะรู้สึกกลัวผีแกล้งแม่งไงแม่งไม่ได้ปิดเอง
เออหูฟังจะระเบิดนะเปิดเพลงดัง
ตอนนี้แบบผีแม่งดึงหูฟังขวัญออกแล้วก็ร้องร้องเพลงแทนเพลงที่ขวัญเปิดอยู่หลอกไอ้ขวัญอยู่
เฮียช่วยฟังกูหน่อย
ไอ้สัส
แบบ ขวัญมึงฟังเพลงอะไรอยู่
เพลงอาริอานาเพลง God is a Woman
พรสื่อพรสื่อปะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยแล้วแล้วแบบผีมันก็แบบค่อยๆถอดหูฟังออกแล้วก็ร้องเลียหน้ากบให้มึงคิดว่ามึงยังใส่หูฟังอยู่กันอะ
ไอ้เหี้ยผีแม่งเทสดีว่ะ
แบบอย่าผี
ผี ผีร้องกีนี่แหละ
ไอ้ว่าว่าขวัญไม่ใส่หูฟังอยู่คิดว่าตัวเองไม่โดนผีหลอกผีไม่ค่อยถอดหูฟังขวัญออกแล้วก็ลองกดอีบูแมนกล่องไอ้ขวัญแทนไอ้ขวัญก็คิดว่าตัวเองไม่ได้โดนผีถอดหูฟังออกแต่ขวัญหันไปก็คือแบบผีไม่ถือหูฟังอยู่แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
เหี้ยมาก <chuckles> เสียงเหมือนเนาะไอ้เหี้ย
อืมอาจ
เห็นเรียกกูนึกว่ามีอะไรโธ่
เปล่าไอ้เหี้ยเอามาบุลลี
ไม่ตอนแรกอะ ไอ้ขวัญมันจะหนีไปหามึง ก็เลยดึงมึงขึ้นมาก่อน
เออไม่มีอะไรเว้ยไอ้คือแบบไอ้กูลงไปหาออมข้างล่างกูเลยชิงลงมาก่อนไอ้ออมขึ้นมาข้างบนดิไอ้แบบแบบพูดยังไม่ทันจบกูโดนชากตัวขึ้นมาแล้วแบบออมก็ตามขึ้นมาอะไรนะ
นะครับคนเรา
<laughs> คือแบบกูจะเล่า
กูแบบ
กูจะเล่าเรื่องผีไง แล้วไอ้ขวัญไม่ ไอ้ขวัญไม่อยากฟัง ไอ้ขวัญบอก
เออ
หนีไปหาไอ้ออมแล้ว
มันหยอกเรื่อง
เนี่ยคือคือคือก่อนหน้าเนี้ยพวกกูเล่ากันมาระดับหนึ่งแล้วแบบว่ามันมันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่อะกูพยายามฉีกอะแบบเออมันจะได้แบบไม่ไม่ไม่ตึงขนาดนั้นเออนี่ขนาดฉีกนะเนี่ยยังยังปิดหูยังนาน
เนี่ยแล้วแบบกูกำลังจะลุกไปกินข้าวอ่ะ
เอาแล้วมึงไม่เอาข้าวมานั่งกินอะแบบมึงแค่เอาตัวมึงมาอยู่ตรงนี้เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดตอน
จริง
อ๋อ
เหี้ยมาก
ฟังฟังแล้วเดี๋ยว
จัง
ทั้งนั้นด้วย
ขาดตอน
<laughs>